สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะ กิ่งฟ้ามีอาการป่วยนะคะ เป็นหวัดนะคะ คัดจมูกน้ำมูกไหล ในคลิปนี้ณตอนนี้ที่อัดคลิปนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้ลงอาจจะหายแล้วก็ได้ขอให้เป็นเช่นนั้นอยากหายไวๆมากๆเลยนะคะ เนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงก็เลยหวัดรับประทานนะคะ แล้วก็พักผ่อนน้อยเพราะทำงานเยอะนะคะ ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นห่วงแล้วก็ปรารถนาดีจากกิ่งฟ้านะคะไม่อยากให้ใครมาป่วยแบบกิ่งฟ้าเนาะฉะนั้นอาจจะมีเสียงแปลงๆบ้าง หรือว่าเสียงแบบเหนื่อยหอบบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะเสียงขึ้นจมูกบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยล่วงหน้าจริงๆ ไม่สามารถควบคุมอาการป่วยของตัวเองได้นะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้อย่างเช่นเดิมนะคะ กิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติ ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากปรับการพูดความเร็วความช้าในคลิปของกิ่งฟ้านะคะ ใน YouTube มันจะมีฟันเฟืองอยู่ด้านบนนะคะ สามารถกดตัวฟันเฟืองได้เลยนะคะ เหมือนปุ่ม setting อะค่ะ แล้วก็กดไปคำว่าปุ่ม playback speed นะคะ หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ ถ้าคุณโอเคกับ speed แบบนี้ก็ปล่อยให้เป็น normal speed เป็น speed ปกติ แต่ถ้าอยากปรับเร็วขึ้นช้าลงก็สามารถปรับได้ใน YouTube ได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ YouTube มีให้แปะ Product ด้านล่างนะคะถ้าใครอยากสนับสนุนกิ่งฟ้าก็สามารถกด Product ต่างๆ ที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube ได้เลยนะคะ กิ่งฟ้าก็จะได้ค่าขนมหรือค่าคอมเล็กๆ น้อยๆ มากๆนะคะ ในการที่จะต่อยอดในการทำคลิปต่อไปในอนาคตให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชมนั่นเองนะคะ ถ้าอยากสนับสนุนกันก็สามารถกดกันได้นะคะหรือกด Super Thanks กันมาได้ หรือเพียงแค่กดเป็นกำลังใจให้กันก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็คือดูได้เลยแล้วก็กดไลค์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าได้เลยเนาะ แล้วก็ สำหรับคลิปดวงรายปีนะคะ 2568 หรือ 2025 นี้เป็นดวงรายปีแบบเห็นหน้ากิ่งฟ้านะคะ ที่กิ่งฟ้าทำเอาไว้หลายเดือนแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูอยากไปดูเป็นแนวทางแบบดวงรายปีนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ใน YouTube ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากดูเป็นดวงรายเดือนให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องได้เลยนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 หรือว่า 2025 นะคะ ถ้าใครไม่ได้ฟังต้นคลิปจะไม่ทราบนะคะ <laughs> ว่าตอนนี้กิ่งฟ้าคือป่วยอยู่นะคะ ที่ต้องบอกเพราะว่า คุณอาจจะได้ยินเสียงอู้อี้นะคะ หรือเสียงขึ้นจมูกนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าณตอนที่อัดคลิปคือป่วยค่ะ แต่ตอนที่ลงคลิปอาจจะหายแล้วนะคะ ขอให้เป็นเช่นนั้นนะ <laughs> โอเค ยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกท่าน ราศีพฤษภนะคะ เรามาดูการทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ fulfillment cultivation เดี๋ยวสักครู่นะคะ เมื่อกี้ลืมปิดเสียงมือถือค่ะ เดี๋ยวมีคนโทรเข้ามานะคะ โอเค ราศีพฤษภค่ะ The Sun Judgment Six of Pentacles Eight of Cups The High Priestess Ace of Swords The Tower King of Swords Page of Pentacles Eight of Swords The Hangman and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Nine of Cups นะ โอเค พลังงานเป็นยังไง ราศีพฤษภนะคะ เดือนนี้คุณน่าจะมีการพัฒนาการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง แล้วก็ ต้องบอกแบบนี้นะ ว่าทำงานเยอะมาก หรือบางคนอาจจะบอกว่ามีเรื่องส่วนตัวที่ต้องจัดการ มีเรื่องเรียนที่ต้องแบบเรียนเยอะอ่านเยอะการบ้านเยอะอะไรเงี้ย แต่บางคนอาจจะแปลว่าการทำงานของคุณ multitasking สุดๆเลยนะคะงานประหนึ่งงานราษฎร์งานหลวงฉันจัดการหมดเลย <laughs> คือทำทุกอย่างหมดเลยนะคะ ช่วงนี้เลยบอกว่า แต่โชคดีหนึ่งอย่าง นะคะว่าคุณเองอาจจะเจอลูกน้องเจอเพื่อนร่วมงานหรือเจอเจ้านายที่อาจจะค่อนข้างโอเค หรือบางคนเป็นนายของตัวเองอาจจะแปลว่าเจอแบบ ลูกค้าที่ดีงานเยอะ แต่อาจจะได้เงินกำไรมาเยอะก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่มันก็อาจจะต้องปาดเหงื่ออาจจะเหนื่อยบ้าง ความเหนื่อยเป็นเรื่องปกติค่ะ มองให้เป็นเรื่องตื่นเต้นทำไมนะคะ เพราะว่าทุกคนทำงานทำมาหากินมันเหนื่อยหมด ฉะนั้นมองให้เป็นเรื่องปกติแล้วคุณจะเข้าใจกับมันนะคะ ว่ามันต้องทำต่อไปแหละ ฉะนั้นจะบอกว่ามันจะไม่เสียแรงเปล่าคุณจะได้เงินอาจจะแบบได้เยอะกว่าเดิมด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ หรือบางสิ่งบางอย่างอาจจะแปลว่าคุณเองต้องพัฒนาหรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ผ่านมาประสบการณ์ต่างๆ หรือบางคนอาจจะเพิ่งผ่านบททดสอบครั้งใหญ่ในชีวิตมาแล้วเราได้เรียนรู้ได้เติบโตกับมัน ได้เข้าใจกับมันหรือว่าเจอกับตัวแล้วถึงเข้าใจถึงแบบเรียนรู้หรือรู้ซึ้งกับมันอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะ แต่พลังงานขึ้น The Sun ตั้งแต่ใบแรกเลยคือมันหมายถึงความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์กำลังจะเจอสิ่งที่ดีอยู่ในภายภาคหน้าประหนึ่งว่า ดวงพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดี ดวงของคุณกำลังฟื้นตัวไปในทางที่ดีนะคะ นี่คือคำนิยามของราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์อย่างแท้ทรูเลยนะคะ แล้วก็ดวงของคุณนะคะประหนึ่งเกิดใหม่อ่ะอย่างที่กิ่งฟ้าบอกฟื้นตัวจริงๆ คือการเริ่มต้นการ ทำอะไรใหม่ๆ แต่มันอาจจะมีอะไรเดิมๆกลับมาก็ได้นะ อย่างเช่นบางคนบอกทำสิ่งใหม่นะ แต่สิ่งใหม่ที่เราทำอาจจะเป็นสิ่งที่เราแบบเคยคุ้นเคยอยู่แล้ว แต่เอามาปรับเปลี่ยนเอามา renovate กับเอามาทำใหม่ให้มันเกิดผลดีมากขึ้นกว่าเดิม เอามาอัปเกรดอัปเดตมันอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ย คือถ้าสมมติว่าเราเจออุปสรรคปัญหาใดๆขอให้คุณ ต่อสู้กับมันต่ออีกหน่อยนึงคุณไม่ต้องไปกังวลกับมันแล้วก็อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะแล้วก็กิ่งฟ้าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจผ่าน YouTube ตรงนี้กอดบลูทูธผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยว่าคุณทำได้นะคะอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะคือคุณเองจะได้แบบเดินหน้าต่อไปกับชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้นกิ่งฟ้ามองว่าตัวคุณเองอะค่ะกำลังจะไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าที่ผ่านมาประมาณนี้แล้วกันนะคะฉะนั้นแปลว่าดวงคุณกำลังจะดีขึ้น แต่ถ้าเราพบเจออุปสรรคปัญหามันคืออะไรคะบททดสอบเท่านั้นเองอย่าไปกลัวกับมันนะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าเป็นการเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่เดินออกจากคนที่มันไม่ใช่เดินออกจากสถานที่ที่รู้สึกมันไม่ใช่สำหรับเรามันไม่ตอบโจทย์เรานะคะเหมือนเดินไปเจอสิ่งใหม่ที่มันใช่สำหรับเรามากขึ้นกว่าเดิมเรากำลังจะประหนึ่งเหมือนมือถือต้องอัปเดตเวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออัปเกรดไปแบบเวอร์ชันที่มันปังขึ้นกว่าเดิมฉะนั้นดวงคุณกำลังจะปังขึ้นกำลังจะดีขึ้นนั่นเองนะคะแต่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะ คือต้องบอกแบบนี้นะบางสิ่งบางอย่างต้องปิดหูปิดตาบ้าง ในบางเรื่องแต่ต้องเป็นเรื่องที่ไม่ร้ายแรงโอเคไหมอย่างเช่นสมมติเราทำงานร่วมกับหลายคนเราอาจจะมีคนที่เราไม่ชอบเขามากๆเพราะว่า ไม่รู้เพราะเหตุใดหรือไม่ชอบเพราะว่าการทำงานของเขาเรารู้สึกมันไม่ถูกโฉลกกันการพูดกันจาไม่ถูกกันแต่เราต้องมีความ professional อะต้องทำงานให้ได้กับทุกคนถึงแม้เราจะไม่ชอบคนนี้แต่เราชอบคนนี้เป็นพิเศษก็คือมองในแง่ดีว่าอย่างน้อยยังมีคนที่เรารู้สึกทำงานแล้วสบายใจกับอีกคนนึงอาจจะเคี่ยวเข็ญหรืออาจจะเหนื่อยหน่อยแต่สุดท้ายมันคือบททดสอบที่เราต้องเจอนะคะโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะคะกิ่งฟ้าเลยบอกว่าบางสิ่งบางอย่างก็ต้องมองข้ามในบางเรื่องบ้างนะคะบางสิ่งบางอย่างการยอมมันไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปการยอมเนี่ยต้องเป็นการยอมที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อนโอเคไหม ประมาณนี้นะคะกิ่งฟ้าถึงบอกเสมอว่าบางทีทำงานร่วมกับหลายๆคนน่ะเราจะเอาแบบให้มันได้ดั่งใจเราทุกคนน่ะไม่ใช่โลกไม่ได้หมุนรอบเราตัวเราคนเดียวนะคะ ฉะนั้นกิ่งฟ้าอยากให้มองมุมกว้างว่าเฮ้ยทุกคนคือเหมือนประหนึ่งว่าเข้ามาในสนามที่อาจจะ เขาเรียกว่า โดนสอนโดนอะไรมาแตกต่างกันมากๆนะคะแต่เราอยู่ในสนามที่เราต้องเรียนรู้กับมันประมาณนี้นะคะเรามาดูกันสำหรับเรื่องการงานแบบเจาะลึกนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง The Strength นะคะ Eight of Pentacles Six of Swords Six of Wands Three of Cups ออกไพ่เรื่องการงานของคุณดีนะเนี่ยแต่บางท่านอาจจะมีการเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่และเริ่มต้นสิ่งใหม่บางคนอาจจะแบบจบโปรเจกต์เดิมทำโปรเจกต์ใหม่บางคนอาจจะย้ายงานไปที่อื่นบางคนอาจจะมีการเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งบางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งบางคนอาจจะมีการขยายกิจการบางคนอาจจะมีโปรเจกต์ครั้งใหม่อะไรเงี้ยการงานของคุณดีมากประสบความสำเร็จมากได้รับการชมเชยนะประหนึ่งได้รับข่าวดีกับเรื่องการทำงานมากๆมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีฝีมือมากๆบางคนอาจจะออกจากงานประจำไปทำอาชีพเสริมอาชีพเสริมกลายเป็นอาชีพหลักเป็นนายตัวเองก็ได้นะคะในช่วงนี้เราบอกว่าการงานของคุณนะคะถ้าทำอะไรก็รีบทำลงมือทำได้เลยโอ้แล้วไพ่ขึ้นแจ็คพอตหมายถึงว่า คุณอาจจะเจออะไรบางอย่างที่รู้สึกเข้าทางคุณ หรือว่าคุณเองอาจจะแปลว่าสมมติคุณเป็นเซลล์อะไรเงี้ยคุณอาจจะแบบว่าได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะเยอะมากๆอะไรเงี้ยเป็นได้เหมือนกันเป็นได้ดีจนคนอิจฉาอะไรเงี้ยนะคะแล้วไพ่ขึ้น honor คือศักดิ์ศรีมันแปลว่าบุกลุยแล้วได้รับชัยชนะแล้วก็มีคนให้เกียรติเรามีคนยอมรับเรานะคะโอ้แล้วไพ่ขึ้น Lordship แปลกไหม เนี่ยขึ้น Lordship คือแปลว่าอำนาจเนาะเขาแปลออกมาในใบนี้เนาะแล้วเนี่ยสิงโตอันนี้ก็สิงโตนะคะไพ่ The Strength ขึ้นมานะคะช่วงนี้นารีอาจจะอุปถัมภ์คุณหรือคุณอาจจะได้กำลังใจจากคนที่เป็นผู้หญิงหรือแม้กระทั่งคุณแม่คุณก็ยังได้เลยนะคะหรือบางคนอาจจะต้องการแบบเป็นการสืบทอด กิจการต่อจากครอบครัวอะไรเงี้ยมาก็เป็นได้นะคะแต่ช่วงนี้คุณมีอำนาจค่ะคุณสามารถเหมือนสั่งการคนแล้วคนเชื่อถือคุณหรือว่าคนเชื่อฟังคุณดีมากๆแล้วคุณเองก็ดูเหมือนเป็นหนึ่งว่าเหมือนดูน่าเกรงขามอะค่ะมีคนให้ความเคารพเกรงใจแต่ก็รัก แล้วเมตตาเราในเวลาเดียวกันนะคะ ประมาณนี้มีสภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงมากๆโอ้ดีดีมากๆเลยนะคะแต่บางคนอาจจะทำแบบ multitasking คือมีงานหลักมีอาชีพเสริมหรือในหนึ่งอาชีพทำหลากหลายอย่างแต่ช่วงนี้บางคนอาจจะมีการหาอะไรทำเพิ่มเติมก็ได้ นะคะดีมากๆค่ะงานดีมากทำอะไรก็ทำเลยค่ะตอนนี้สำหรับเรื่องการเรียนค่ะเป็นยังไงบ้างการเรียนถ้าสมมติที่ผ่านมารู้สึกว่าทำไม่สำเร็จทำไม่ได้ลองใหม่ทำใหม่อย่าเพิ่งท้อใจ นะคะกิ่งฟ้าบอกเสมอความพยายามครั้งที่101อาจจะทำสำเร็จก็ได้อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่100นะคะการเรียนของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณเองอาจจะต้องอ่านซ้ำเรียนรู้ซ้ำๆเพราะไพ่มันขึ้นเหมือนเป็นหนึ่งแก่วิชามันแปลว่าต้องกลับมาทบทวนกลับมาเรียนรู้อีกรอบหนึ่งทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรลองใหม่นะคะถ้าอะไรที่ไม่เป็นของเราก็จะเป็นแต่ถ้ามันไม่ใช่ไม่เป็นไรกิ่งฟ้าก็จะบอกเสมอเลยว่าทุกคนมันมีความเก่งและพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนกันสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราอาจจะชอบเนาะแต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราแต่บางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เราอาจจะแบบไปแสวงหาอะไรบางอย่างที่มันเหมาะสำหรับเราแล้วมันใช่สำหรับเรานะคะแต่บางคนก็มีการต่อสู้จนกระทั่งสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองแบบว่าชอบและรักถึงแม้จะไม่เหมาะแต่บางคนก็พยายามจนสุดอะเขาเรียกว่าเป็นมนุษย์เหนือดวงก็ทำได้เช่นเดียวกันฉะนั้นเลยบอกว่าอย่าเพิ่งท้อใจอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะอย่าดึงพลังงานด้านลบเข้ามาแล้วอย่าไปรับคำดูถูกหรือแรงดูถูกอะไรมานะคะกิ่งฟ้าส่งกำลังใจให้คุณคุณทำได้นะคะแต่แค่ว่าช่วงนี้มันแปลว่าต้องอ่านต้องทบทวนต้องลองใหม่ต้องทำอะไรซ้ำๆถึงจะทำสำเร็จฉะนั้นการเรียนรู้ของคุณมันเหมือนกับว่าต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆกิ่งฟ้าถึงบอกตั้งแต่ต้นว่าดวงของคุณตั้งแต่ไพ่พิฆเนศขึ้นมาคือการปรับเปลี่ยนการพัฒนาการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะสำหรับเรื่องการเงินล่ะเป็นยังไงบ้าง The Magician ขึ้นมานะคะ Ten of Cups The Hierophant Six of Cups Queen of Cups การเงินของคุณค่อนข้างโอเคนะแต่เงินของคุณน่ะช่วงนี้คุณหาเงินได้โอเคนะแต่คุณอาจจะใช้เงินมากกว่าที่คุณหาได้สำหรับบางท่าน ไม่ใช่ว่าทุกท่านนะแต่ไม่ได้เดือดร้อนนะถ้าเรา ใช้อย่างมีสติ รู้ว่าไหนควรใช้อันไหนที่มันฟุ่มเฟือยตอนนี้ก็ละเว้นไปก่อนเพราะว่าคุณหาเงินได้เก่งแต่คุณใช้เงินเก่งนะคะกิ่งฟ้าเลยเตือนล่วงหน้าเราต้องเป็นมนุษย์เหนือดวงไม่ใช่ไปตามดวงรู้แล้วว่าอุ๊ยอาจารย์กิ่งฟ้าเตือนนะว่า คุณต้องเราต้องใช้เงินเก่งแน่ๆในเดือนกุมภาพันธ์เป็นไงคะบริหารเงินให้ดีๆนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยแต่เป็นได้ว่าบางท่านอาจจะบอกว่าเอาเงินเก่าเงินเก็บอะของเราไปลงทุนทำอะไรหรือบางคนอาจจะบอกว่าเงินที่เราเก็บ มาได้อะไรเงี้ยมันแบบดอกเบี้ยมันได้กลับมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะเป็นได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าพลังงานบางท่านอาจจะได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างเดิมๆเก่าๆหรืออาจจะแปลว่าครอบครัวให้มามรดกตกทอดให้มานะคะ อาจจะได้มาจากนารีผู้หญิงอีกแล้ว สำหรับชาวราศีพฤษภนารีค่อนข้างเด่นมากๆนะคะนารีอุปถัมภ์หรือว่าตัวเราเป็นผู้หญิงเองที่มาดูกิ่งฟ้าก็อาจจะแปลว่าเราเองอาจจะผลักดันตัวเองด้วยความสามารถของเราเองฉะนั้นเรื่องการเงินคุณกิ่งฟ้าพูดคำเดิมว่าไม่แย่เลยดีไพ่ขึ้น growth คือการเติบโตแล้วเนี่ยเป็นเหมือนแบบต้นไม้ใช่ไหมเหมือนต้นกล้านะคะนี่ก็เป็นแบบดอกไม้ใบหญ้าเหมือนกันคือการเติบโตการเริ่มต้นใหม่ ถ้าที่ผ่านมารู้สึกว่าเราเฟล เฮ้ยโปรเจกต์ที่เราทำไปมันแบบบางคนอาจจะแบบว่าขาดทุนขาจาอะไรเงี้ยไม่เป็นไรลองใหม่ทำใหม่แต่ต้องเรียนรู้กับมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบคือบางคนจะเอาประสบความสำเร็จทันทีทันใดอ่ะมันไม่ใช่เสมอไปบางคนอาจจะดวงแป๊บเดียวก็สำเร็จเลยแต่บางคนอาจจะต้องใช้ความเพียรพยายามแต่กิ่งฟ้าเป็นคนที่รู้สึกว่าช้าอย่างเต่าแต่มีความมั่นคงและทำได้ยาวๆจะดีกว่านะคะฉะนั้นขอให้คุณเองอย่าท้อใจไปนะทำต่อไปค่อยๆลงทุนค่อยๆเรียนรู้ถ้าเราจะทำอะไรบางอย่างหรือบางคนอาจจะเอาเงินไปลงทุนในธนาคารมันปลอดภัยอะถ้าธนาคารบางทีบางครั้งเนี่ยเราอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าฝากลืม <laughs> ฝากลืมในที่กิ่งฟ้าหมายถึงว่าอะไรฝากแบบเป็น5ปี10ปีอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องถอนออกแล้ว10ปีข้างหน้าเราได้เงินคืนอะไรเงี้ยก็ได้ถ้าในกรณีคนใช้เงินเก่งอย่างกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าทำแบบนั้นกิ่งฟ้าให้คุณแม่ฝากให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ฉะนั้นหมดเหมือนกันนะคะ <laughs> เรามาดูกันนะคะสำหรับเรื่องความรักคนโสดสนิทเป็นไงบ้าง The Star ขึ้นมาค่ะEight of Cups ขึ้นมาด้วย Four of Wands มีคนเข้ามาบางคนมีโอกาสเจอเนื้อคู่แต่บางคน อาจจะเจอคู่บุญคู่บารมีคนที่เหมาะสมเข้ามาความรักเด่นนะเนี่ยไม่ธรรมดานะราศีพฤษภแต่มันอยู่ที่ตัวคุณเองด้วยว่าคุณพร้อมที่จะเปิดรับให้คนเข้ามาหรือไม่ถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะให้ใครเข้ามาก็ยังไม่ต้องมีก็ได้แต่ถ้าเราพร้อมที่จะให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาแล้วกิ่งฟ้ามองว่าจะมีคนเข้ามาเหมือนเป็นหนึ่งรักจริงหวังแต่งหรือเจอคนที่รู้สึกว่าถูกใจตรงสเปคนะคะเข้ามาอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนให้เราเลือกสรรก็เป็นได้อุ้ยตายดีนะเนี่ยความรักดวงขึ้นอยู่นะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือจะชัดเจนไหมไพ่ยังขึ้นยังไม่ชัดเจนเนี่ยมันเหมือนหมายถึงว่าอะไรต่างคนอาจจะต่าง ต่างที่จะแบบ เดินไปเส้นทางของตัวเองอะแต่กิ่งฟ้าก็มองว่าเดี๋ยวคุณก็จะเจอคนใหม่ๆที่เข้ามาคุยกับคุณอีกแหละนะคะไม่ต้องเสียใจไปก็กลับเป็นคนโสดคนโสดก็อาจจะเจอคนที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้คนที่เราคุยอยู่ถ้ามันนานแล้วไม่มีการพัฒนาเลยหรือว่าแบบ เรามีความตังหงิดตังหงิดใจบ้างไม่น่าจะใช่อะไรเงี้ยก็มันยังไม่ทันได้คบกันอ่ะก็ยังตัดกันง่ายนะคะฉะนั้นก็ขอให้คุณเดินหน้าต่อไปเจอคนอื่นแล้วกันที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วกันนะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้าง Justice Nine of Pentacles นะคะ Two of Wands Knight of Pentacles Seven of Wands สำหรับคนที่มีคู่ขอเพิ่มอีกใบหนึ่ง The Moon โอเคไพ่ขึ้นเตือนแล้วกันเป็นคำเตือนนะแต่อย่าเอาไปทะเลาะเอาไปเครียดกันนะคะเพราะนี่ทำนายภาพรวมอยู่ดีนะคะ ระวังเรื่องการทะเลาะกันนะคะจากความระแวงความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเกิดจากบุคคลอื่นได้ด้วยเกิดจากการที่อีโก้ไม่ยอมกันเป็นคนรักไม่ใช่คู่แข่ง นะคะ ถ้ามัน toxic ใส่กันบ่อยๆมันอาจจะเลิกลากันได้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนั้นถ้าคุณรักกันจริง ต้องซื่อสัตย์กับความรักแล้วก็ รู้จักการให้อภัยกันรู้จักการให้เคารพซึ่งกันและกันด้วยถ้าคนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายไม่เคารพกันและกันกิ่งฟ้าบอกเลยว่าอยู่กันแบบ toxic อย่างนั้นนะไม่มีความสุขหรอกเสียเวลาชีวิตนะคะฉะนั้นเป็นคำเตือนนะคะว่าถ้าในเดือนนี้ไม่รู้จักการปรับในการพูดคุยกันมันไปต่อกันยากมากนะคะพลังงานก็ขึ้นคำว่ายุติธรรมหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าถ้าที่ผ่านมาคุณรักกันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเข้าอกเข้าใจกันก็ไปต่อได้แต่ถ้าที่ผ่านมา สังเกตแล้วประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมารู้สึกทะเลาะกันบ่อยขึ้นไม่มีความสุขเลยมันก็จะไปต่อกันได้ยากนะคะฉะนั้นรีบปรับเปลี่ยนนะถ้าปรับเปลี่ยนไม่ทันก็แปลว่าจบจากกันไปนะ เรามาดูกันสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง คนที่แต่งงาน จะบอกว่าคุณทั้งสองคนแนะนำนะกิ่งฟ้าแนะนำเฉยๆว่าไปเที่ยวกันบ้างไปแบบหาบรรยากาศใหม่ๆกันบ้างไม่ฉะนั้นจะเป็นเหมือนคนที่มีคู่อะค่ะเมื่อกี้ที่กิ่งฟ้าเพิ่งทำนายไปย้อนกลับไปฟังคนที่มีคู่อีกรอบหนึ่งนะคะจะคล้ายกันเลยก็คือ ถ้าสมมติคุณไม่ปรับเปลี่ยนกัน toxic ใส่กันก็หย่าร้างกันได้ก็ไม่อยากทำนายแบบนี้เนาะแต่ไพ่ก็ขึ้นว่าถ้าอีโก้สูงกันไม่ฟังกัน หรือว่าคุณทั้งสองคนมีความรักที่มันเหมือนว่าแบบว่า มันสาดคำพูดไม่ดีใส่กันหรือว่าอารมณ์ใส่กันบ่อยๆมันสร้างบาดแผลซึ่งกันและกันได้แต่ถ้าคุณทั้งสองคนรักกันไม่มีปัญหาอะไรข้ามคำทำนายนี้ไปเลยนะเพราะว่าทำนายภาพรวมอยู่ดีฉะนั้นดูอย่างมีสตินะอย่าไปตีกันนะจ๊ะสำหรับเรื่องสุขภาพบางคนอาจจะแปลว่าต้องระวังเรื่องไขมันในเส้นเลือดหรือไขมันพวกพอกตับต่างๆด้วยนิดนึงนะคะหรือระวังนะคะเรื่องน้ำหนักขึ้นอาหารการกินอาหารที่ไขมันสูงหรือว่าน้ำหวานนะคะบางทีบางครั้งมันทำให้สุขภาพของเราหรือว่าการนอนหรือว่ามันอาจจะง่วงระหว่างวันระวังเรื่องระบบสายตาวิงเวียนศีรษะนะคะแล้วระวังเรื่องโรคเก่าจะกลับคืนมาโรคเก่าหมายถึงว่าอะไรโรคที่เกิดจากพฤติกรรมของเราอย่างเช่นสมมติอันนี้สมมติเนาะเราเป็นออฟฟิศซินโดรมที่ผ่านมาเรารักษาแล้วเรากายภาพเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนั่งหรืออะไรเงี้ยของตัวเองอ่ะดีขึ้นออฟฟิศซินโดรมหายแต่ตอนนี้เรากลับมาทำพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆที่เป็นก่อเกิดให้เกิดออฟฟิศซินโดรมอีกรอบนึงก็อาจจะกลับมาอีกหรือบางคนอาจจะบอกว่าเคยเป็นภูมิแพ้แต่ตอนนี้อ่ะมันโอเคละ เรารักษาแล้วแต่มันก็กลับมาเป็นอีกได้แต่บางคนอาจจะแบบเป็นโรคประจำตัวที่มันรักษาต้องรักษาต่อเนื่องอะค่ะมันจะเกิดขึ้นเมื่อมันมีอะไรปัจจัยทำให้เกิดอาการอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นระวังโรคเก่ามันจะวนกลับมาหาเราอยู่เรื่อยๆนะคะหรือว่าโรคภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าระวังอะไรที่มันเหมือนแบบอากาศเปลี่ยนหรือว่าบางคนแพ้พวกเกสรหรือฝุ่นหรืออะไรพวกนี้เยอะๆมากๆระวังนิดนึงนะคะอาการเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจหรือโรคติดต่อเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจที่จะเกิดขึ้นได้จากการที่บางทีเราร่างกายอ่อนแอแล้วบางทีเป็นอย่างกิ่งฟ้าเนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่าเราไม่ได้ใส่หน้ากากเดี๋ยวนี้คนก็ไม่ได้ใส่หน้ากากนะคะการเดินแบบไปตามห้างหรือที่อื่นๆที่สาธารณะอย่างเงี้ยบางทีการติดหวัดอะไรเงี้ยมันเป็นได้ง่ายกว่าตอนที่เราใส่หน้ากากอีกจริงๆนะมันเป็นเรื่องจริงนะตอนที่ใส่หน้ากากไม่ค่อยเป็นอะไรมากนะคะพอถอดหน้ากากปุ๊บแบบโอ้โหไอ้นู่นนี่แบบ เชื้อโรคเข้ามาในทางเดินหายใจเราง่ายบ้างไม่รู้เชื้อโรคอะไรต่อมีอะไรเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะคะฉะนั้นก็ช่วงนี้ระวังนิดหนึ่งด้วยนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยสำหรับเรื่องการทำบุญ กิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าทำบุญกับคนที่มีพระคุณก่อนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ใครที่ดีกับเราดีกับพวกเขากลับแต่กิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามีสองมุม มีมุม dark มีมุมสว่างถ้าเราเจอคนที่มีพระคุณที่ดีอย่าลืมดีกับพวกเขากลับแต่ทุกอย่างต้องทำเท่าที่เราไหวโดยที่เราไม่เดือดร้อน นะคะกับอีกมุมนึงถ้าเราเจอแบบไม่ค่อยโอเคนิดนึงก็ อย่างที่กิ่งฟ้าพูดนะกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณรู้แหละว่าอะไรควรทำไม่ควรทำถ้าไม่ก็ถอยออกมาเท่านั้นเองนะคะอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดี บอกเสมอทุกคลิปเลยทำบุญทำกับอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าสบายใจไม่เดือดร้อนนะคะอะไรที่ว่าเรียกว่าบุญกุศล1 บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงดีทั้งหมดนะคะแต่กิ่งฟ้าจะเปิดเพิ่มให้เท่านั้นเองว่าเดือนนี้ทำกับอะไรแล้วยิ่งดี ไพ่ขึ้น leisure สบายๆอ๋อถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นมาคือแล้วแต่เราได้เลยฉะนั้นขอไม่จำกัดบางคนจะทานมังสวิรัติทุกวันพระหรือทุกวันเกิดตัวเองวันเกิดคือวันสมมติเราเกิดวันจันทร์ทานวันจันทร์เพิ่มอย่างเงี้ยหรือว่าทำบุญกับสรรพสัตว์ทำบุญกับคนยากไร้ทำบุญตักบาตรตอนเช้ากับพระสงฆ์หรือว่า ถวายของ ข้าวสารอาหารแห้งหรือว่า ทำกับเพื่อนมนุษย์กันเองทำกับสรรพสัตว์ได้หมดเลยหรือมูลนิธิช้างนะคะหรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสร้างสาธารณประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นก็ได้ทำได้หมดเลยก็อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านนะคะทำกับสัตว์ป่าก็ได้นะคะหรือพื้นป่านะคะจะยิ่งดีด้วยก็ ของ สืบนาคเสถียรนะคะลองไปหาดูนะคะในเข้า Google สืบนาคเสถียรทำบุญกับตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็ดีทั้งหมดค่ะทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตากรวดน้ำลงดินด้วยการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอนะคะสวดมนต์ช่วยได้อีกทางแต่นั่งสมาธิสำคัญที่สุดนั่งวันละ3ถึง เดี๋ยวก่อนนะคะ3-6 นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภใครทำใครได้ค่ะ นั่งสมาธินะคะกิ่งฟ้าให้อันดับหนึ่งเลยเพราะว่าถ้าเรามีสติที่แบบ นิ่งสงบ ไม่ว่าเราเจอปัญหาดีไม่ดีเรานิ่งได้ เราไม่หลงระเริงกับมัน เราไม่แบบ freak out อ่ะไม่แบบ ตื่นตระหนกกับสิ่งที่แบบบางทีมันไม่คาดคิดอ่ะนั่นคือการมีสติเหมือนจิตเรานิ่งเหมือนน้ำอะค่ะถ้ามันทำได้มันเข้าใจมันพูดง่ายทำยากเนาะแต่ถ้าทำได้นะกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะมีความสุขทุกประการไม่ว่าอะไรเข้ามาดีไม่ดีเราจัดการได้หมดด้วยสติและปัญญาของเราจัดการปัญหาได้หมดจริงๆนะคะแล้วก็สวดมนต์เป็นประจำด้วยจะยิ่งดีแต่ก็แล้วแต่เราค่ะบางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์ก็ลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้วาดรูปวาดเขียนออกกำลังกายหางานอดิเรกที่ทำให้นิ่งหรือแม้กระทั่งฟังเพลงแบบสมาธิก็ได้ฉะนั้นแต่ละคนมีเวไม่เหมือนกันนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะพลังงานของคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็อะไรที่กิ่งฟ้าเตือนก็เอามาปรับ adapt ละกันนะคะขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงนี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองหมดขอบพระคุณมากๆนะคะที่สนับสนุน Super Thanks ให้กิ่งฟ้าหลายๆท่านมากๆขอบคุณมากๆจากใจนะคะแล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนอีกหนึ่งช่องทางตอนนี้นะคะกิ่งฟ้ามีการแปะ Product YouTube มีให้แปะ Product ด้านล่างแล้วนะคะ Product ต่างๆเนี่ยถ้าสมมติคุณกดตะกร้าที่กิ่งฟ้าปักเอาไว้กิ่งฟ้าจะได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆน้อยมากๆค่ะค่าคอมมิชชั่นเล็กน้อยมากๆนะคะที่จะทำให้กิ่งฟ้าต่อยอดในการทำคลิปต่อไปให้กับทุกท่านได้ดูนะคะสามารถสนับสนุนตรงนี้ก็ได้หรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ